สวัสดีค่ะวันนี้สำนักงานคลังจังหวัดลำพูนจะมาทบทวนแนวทางในการดำเนินการกรณีเงินงบประมาณมีไม่เพียงพอต่อการเบิกจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเงินเบี้ยความพิการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นหน่วยรับงบประมาณ เพราะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่อปทต้องเร่งตรวจสอบและดำเนินการให้ถูกต้องค่ะพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันเลยค่ะ
สืบเนื่องมาจากสำนักงบประมาณจัดสรรงบเงินอุดหนุนทั่วไปเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเงินเบี้ยความพิการให้อปทที่เป็นหน่วยรับงบประมาณปีละสองงวด โดยงวดที่ หนึ่งสำหรับเดือนตุลาคมถึงมีนาคม จัดสรรให้ในเดือนตุลาคม และงวดที่ สองสำหรับเดือนเมษายนถึงกันยายน จัดสรรให้ในเดือนมีนาคม
กระทรวงการคลังกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติในการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยความพิการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามหนังสือด่วนที่สุดที่กค ศูนย์สี่ศูนย์สองจุดสอง ทับวหนึ่งห้าสอง ลงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้กรมบัญชีกลางทำหน้าที่จ่ายเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคาร ให้แก่ผู้มีสิทธิ์ภายในวันที่ สิบ ของทุกเดือน แต่พบว่าเทศบาลหลายแห่งมีเงินงบประมาณไม่เพียงพอต่อการเบิกจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการ มีสาเหตุมาจากเทศบาลแต่ละแห่งต้องจัดทำประมาณการก่อนล่วงหน้า หนึ่ง ปี และในระหว่างปี ผู้มีสิทธิ์ก็ย้ายภูมิลำเนาเข้ามาในพื้นที่ หรือมีผู้ลงทะเบียนขอรับสิทธิรายใหม่เพิ่มขึ้น
กรมบัญชีกลางจึงกำหนดแนวทางในการดำเนินการกรณีเงินงบประมาณมีไม่เพียงพอต่อการเบิกจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเงินเบี้ยความพิการของอปท ตามหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่ กค ศูนย์สี่หนึ่งสี่จุดสาม ทับว สี่เจ็ดสี่ ลงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ ให้สำนักงานคลังจังหวัดตรวจสอบงบประมาณของอปท ที่เป็นหน่วยรับงบประมาณในระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทยให้มีเพียงพอ ภายในวันที่ สาม ของเดือน เพื่อให้กรมบัญชีกลางทำการตรวจสอบ และเบิกเงินภายในวันที่ ห้า ของเดือน และสามารถจ่ายเงินเบี้ยยังชีพให้ผู้มีสิทธิ์ภายในวันที่ สิบ ของเดือน กรณีวันที่ สิบ ของเดือนตรงกับวันหยุดจะทำการจ่ายเงินในวันทำการก่อนวันหยุด
และให้อปทตรวจสอบจำนวนผู้มีสิทธิ์จากระบบสารสนเทศการจัดการฐานข้อมูลเบี้ยยังชีพของอปทกับเงินงบประมาณคงเหลือในระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย จากรายงานแสดงยอดงบประมาณตามหน่วยรับงบประมาณ เอ็น เอฟ เอ็ม เอ ห้าสิบห้า
หากพบว่าเงินงบประมาณมีไม่เพียงพอ ให้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ทำหนังสือแจ้งสำนักงบประมาณ เพื่อขอรับการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติม ในส่วนที่ยังไม่ได้รับจัดสรร หรือขอให้จัดสรรงวดที่เหลือให้เร็วขึ้น หรือ สอง ทำการโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณ เพื่อให้งบประมาณเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยความพิการมีเพียงพอ ทำได้ สอง กรณีคือ กรณีที่ หนึ่ง การโอนเข้า เป็นการโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณอื่น มาเพิ่มให้งบประมาณเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยความพิการ ในระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย ภายในวันที่ สาม ของเดือน ให้เพียงพอก่อนที่กรมบัญชีกลาง จะทำการตรวจสอบ และเบิกเงินจากระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย ภายในวันที่ ห้า ของเดือน โดยไม่ต้องทำหนังสือถึงกรมบัญชีกลาง ขั้นตอนการโอนเปลี่ยนแปลงมีดังนี้ เข้าใช้งานระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย เลือกระบบบริหารงบประมาณ โอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณ องศูนย์ห้า เลือก สร้าง แถบข้อมูลทั่วไป ระบบจะแสดงปีบัญชีงบประมาณปัจจุบัน ระบบประเภทเอกสาร สามพัน การทำรายการของสรก เหตุผลระบุ สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง การปรับเปลี่ยนงบประมาณที่เป็นไปตามระเบียบ ว่าด้วยการบริหารงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด วันที่เอกสาร วันที่ผ่านรายการ ระบบแสดงวันที่ปัจจุบัน สามารถเปลี่ยนแปลงได้
แถบข้อมูลผู้ส่ง ระบุรหัสงบประมาณที่จะโอนเข้าไปยังเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือเบี้ยความพิการจำนวนเงิน รหัสแหล่งของเงิน รายการผูกพันงบประมาณและจัดเก็บรายการนี้ลงตารางผู้ส่ง แถบข้อมูลผู้รับ ระบุรหัสงบประมาณที่จะให้เพิ่มเข้ามา เช่น เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือเบี้ยความพิการ ระบุจำนวนเงิน แหล่งของเงิน รายการผูกพันงบประมาณ จัดเก็บข้อมูลนี้ลงตาราง กดจำลองการบันทึก บันทึกข้อมูล จะได้เอกสาร สิบ หลักขึ้นต้นด้วยเลข สาม กรณีที่ สอง การโอนออก กรณีโอนเปลี่ยนแปลงจากงบประมาณเบี้ยผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการไปให้งบประมาณอื่น หรือโอนเปลี่ยนแปลงจากงบประมาณเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ไปให้งบประมาณเบี้ยความพิการ หรือโอนเปลี่ยนแปลงจากงบประมาณเบี้ยความพิการ ไปยังงบประมาณเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
เลือกระบบบริหารงบประมาณโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณ องศูนย์ห้า แถบข้อมูลทั่วไป ระบุข้อมูลเช่นเดียวกันกับการโอนเข้า สำหรับแถบข้อมูลผู้ส่ง ระบุรหัสงบประมาณเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หรือเบี้ยความพิการที่จะโอนออก ระบุจำนวนเงิน รหัสแหล่งของเงิน รายการผูกพันงบประมาณ และจัดเก็บรายการนี้ลงตารางผู้ส่ง แถบข้อมูลผู้รับ ระบุรหัสงบประมาณที่จะรับโอน ระบุจำนวนเงิน แหล่งของเงิน รายการผูกพันงบประมาณ จัดเก็บข้อมูลนี้ลงตาราง กดจำลองการบันทึก บันทึกข้อมูล จะได้เอกสาร สิบ หลักขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์ ซึ่งกรณีนี้หากอปทโอนเปลี่ยนแปลงแล้ว ต้องให้สำนักงานคลังจังหวัด ตรวจสอบและยืนยันความถูกต้องในระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทยก่อนทุกครั้ง
หากพบปัญหาสามารถติดต่อสอบถามได้ที่กลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดลำพูน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ